ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมเอกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ถึงเวลาก็เสริมแล้วครับ เสริมให้เพิ่นในช่วง เพิ่นก็ยังยืนควักอยู่ครับ เสริมอาหารให้เพิ่นนะครับ หลังจากที่ ได้กินหญ้าเสร็จแล้วก็เลยมาเสริมให้เพิ่นพอได้ เพิ่ม นะครับ เพิ่มมัดกล้ามเนื้อให้เพิ่นครับนี่ อาหารเสริม ผมก็เอาฟางลงไว้แบบนี้แหละครับฟางมาลงไว้นะครับช่วงก่อนหน้านะผมก็ลงหญ้าก็ลงฟางแล้วก็มีอาหารเสริมให้เพิ่นนะครับ เก็บไว้เก็บหน่อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับเป็นคอกบ้านๆครับบรรยากาศ นี่อยู่แบบนี้นะครับการเลี้ยงว่าก็คือ เลี้ยงว่าสายต้นน้ำสายพัฒนาไม่ว่าสิเป็น สายเหนือสายสวยงามครับ ก็ต้องดูแลเพิ่นไปก่อนนะครับเพราะว่า เข้าสู่หน้าฝนเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บก็หลายพี่น้องเฮาต้องมีการ รักษามีการดูแลเพิ่นนะครับดูแลสุขภาพของว่าก็สำคัญ นะครับผมก็ได้มาตรวจ เช้าตรวจแลงนี่ก็มาเสริม นี่ก็เป็นลูกผสม บีมาสเตอร์นะครับลูกผสมบีมาสเตอร์ นี่ครับชมเลยพี่น้อง นี่ครับเม็ดสี มัดกล้ามเนื้อเพิ่นกำลังมานะครับโครงสร้างหนาหนาลึกนะครับนี่ครับ ทั้งไงทั้งหนาลึก2 ปีก็กลัวครับนี่2 ปี 3 เดือนแล้วครับ ลูกผสมบีมาสเตอร์บามันครับนี่ เพิ่นก็ยังบ่กินเต็มที่ครับเพราะว่าผมก็ ตัดหญ้าไม้กินช่วงเป็นช่วงครับผมให้อาหาร ให้หญ้าเช้ากับแลงนะครับกับบ่าย2 เวลาครับช่วงนี้มันก็ช่วง นี่ครับเริ่มเป็นนุ่มแล้วหนาลึก นี่ครับหนาทั้งหนาทั้งลึกครับ นี่ใหญ่หนาลึกแต่โครงสร้างบ่สูงแต่เพิ่นได้ความหนาลึกนะครับ เพิ่นกำลังกินหัวอาหารพี่น้องครับนี่ กินดีเสริมแบบนี้นะครับ ถึงเวลาก็ต้องเสริมให้เพิ่นนะครับเพราะว่า เพิ่นก็จะได้ปรับสภาพด้วยครับ ก่อนหน้านั้นผมก็หยุดไปช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่า หญ้ากับพ่อมีนะครับเขาสู่ช่วงนี้ก็มาเสริมกลับมาเสริมเพิ่นอีกครับ เพราะว่าผมต้องเตรียมไว้เพราะว่า เพิ่นจะเป็นพอพันธุ์ยกขวกครับนี่ครับผมเก็บไว้เป็นพอพันธุ์ ผสมยกขวกครับ เป็นว่าลูกผสมผมก็เก็บไว้ทดลองเบิ่งครับ ลูกผสมเบียมาเตอร์แต่ผม มักเม็ดสีเพิ่นครับเม็ดสีเพิ่นโอ้ยนี่ครับ เม็ดสีดีกะโหลกใหญ่ นี่ครับว่ากะโหลกใหญ่หัวใหญ่ ลูกผสมบีมาเตอร์ กำลังกินดีกินเก่งนี่ครับ แดดก็ส่องเข้ามาแบบนี้แหละครับกระทั่งให้คอกมันแห้งนะครับ ถ้ามีแสงแดดส่องเข้ามาคอกก็สิแห้ง บ่จืดบ่แฉะนะครับเตรียมความพร้อมไว้เด้อพี่น้องครับ ต่อไปเข้าสู่หน้าฝนครับก็พยายามทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดคอกไว้นะครับ เพื่อเข้าสู่หน้าฝนนะครับขนปุ๋ยขนฝุ่นออกเลยครับ เอามาใส่เข่าใส่หน้าใส่แปลงหญ้าผมก็เตรียมไว้เบิดแล้วครับเตรียมมาหมดแล้วนะครับ ต่อไปเข้าสู่หน้าฝนนะครับว่าก็สิได้นอน นะครับว่าก็สิได้นอนดี ครับท้ายคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้แต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ทุกบาทอย่างเด้อพี่น้องครับถ่ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปก้าวว่าสวัสดีครับ